ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับผมก็จะเป็นสวนผสมแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วดูดิส้มโอเขาดกมากอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย ดกมากและพื้นที่เหลือมาก บ่อน้ำก็มีบ่อใหญ่ๆติดปั๊มไว้แล้วนะครับผมบาดาลก็มีนะบาดาลก็มีพร้อมเลยแล้วก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะหลักๆแล้วก็จะปลูกมะละกอกล้วยส้มโอนะครับมะละกอ100กว่าต้นส้มโอประมาณ40แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกล้วยปะปายแล้วก็เป็นมะนาวครับผมเนี่ยขนาดใหญ่มากสามารถต่อเติมห้องเพิ่มได้เยอะมากๆนะครับปัจจุบันนะเป็นบ้าน2ชั้น ตกแต่งด้วยไม้จริงซะส่วนใหญ่นะ2ชั้นข้างในจะเป็นโถงโล่งๆเลยมีห้องก็จะเป็นสภาพภายในสวิตช์ไฟปลั๊กไฟพร้อมกระจกจะเน้นเป็นแบบ รอบอ่ะคือหลังเนี้ยจะเน้นโปร่งเป็นพิเศษเพราะว่าสังเกตจากปริมาณและสัดส่วนของกระจกเห็นปะแทบจะกินปริมาณของกำแพงทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าเปิดออกก็คือรับลมรับแสงได้เต็มที่และบันไดไม้ก็นี่ ไม้สักอย่างดีนะบ้าน17ปีแต่สภาพดีมากๆคุณผู้ชมดีมากๆขึ้นบันไดมาเจอชั้น2ครับผมก็จะเจอกับโถงกว้างๆทางด้านขวาก็ปัจจุบันเป็นโถงพระใหญ่ๆสามารถกั้นห้องเพิ่มได้ระเบียงทางด้านนี้ก็จะเห็น วิวสวนวิวนาได้เลยนะจะเห็นถนนลาดยางอยู่ตรงนั้นนะ ด้วยอีกเห็นปะ ลงมาจากถนนลาดยางแค่ประมาณ100กว่าเมตรเท่านั้นเองเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวโฉนดถนนเป็นโฉนดนะไม่ใช่สาธารณะคือบ้านหลังนี้เป็นถนนส่วนตัวถนนส่วนบุคคลรวมอยู่ในโฉนด กระเบื้องแบบนี้เป็นกระเบื้องแอคซาร่าคุณผู้ชม17ปีก็จริงแต่กระเบื้องแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วยังเงาวับมันคล้ายๆเป็นกระจกเคลือบแก้วอะนะแต่เป็นกระเบื้องเคลือบแก้วแล้วมันไม่ผุไม่พังเลยแม้แต่อย่างเดียวเป็นกระเบื้องที่ถ้าเทียบในยุคนี้คือเป็นกระเบื้องแพงมาก17ปีแล้วอะเขาดูสภาพดิไม่มีผุไม่มีพังเลย แล้วถัดออกมาห้องนอนเนี่ยก็คือ เป็นอีกห้องหนึ่งนะอันนี้เขายังไม่ได้ใช้งานสักทีเดียวเลยอันนี้เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวสังเกตดูนี่ คือเห็นปะสุขภัณฑ์ยังไม่ทันแกะเลยคุณผู้ชมปลั๊กยังไม่ได้แกะออกมาเลยอะเรื่องวัสดุสมัยก่อนเขาจะใช้วัสดุค่อนข้างแข็งสังเกตบ้านสมัยใหม่ตอนนี้คือจะเน้นเป็นอิฐมวลเบาที่ save ราคา6ไร่1งาน69ตารางวาตำบลหนองกบอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีสนนราคาเท่าไหร่ครับพี่
6.99 ล้านครับ
ต่อรองได้ไหมนิดหน่อยได้ไหม
คุยได้ครับ
คุยได้นะ
อ่า
ก็ขอเบอร์พี่หน่อยละกัน
ติดต่อเบอร์ 0654166495 นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0648299145 ได้เลยค่ะ
โอเค